ค่ะ นี่คืออาหารกลางวันของหลานชายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูอาหารกลางวันให้หลานชายนะคะ เราเรียกเมนูนี้ว่า Deep Fry Thai Meat Stick นะคะ ส่วนผสมของเขาก็จะมีนี่ค่ะ อกไก่นะคะ ค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ ไข่เป็ด หรือไข่ไก่นะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็หอยนางรมอย่างละช้อนชานะคะ แล้วก็มี พริกไทยดำนะคะ มีเกลือนะคะ ก็มีรสดีนะคะ แล้วก็ ผักนะคะ จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค ค่ะ เทไก่ลงไปนะคะ โอเค เทไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยส่วนผสมนี่นะคะ ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยซอสนะคะ ซอสที่เรา เตรียมไว้แล้วก็เป็นอย่างละช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วย แป้งข้าวเจ้านะคะ ดิฉันใช้ หนึ่ง หนึ่งจุดห้าช้อนโต๊ะนะคะ จริงๆแล้วถ้าเนื้อไก่ขนาดนี้เราจะใช้ ไข่ไก่แค่ ครึ่งฟองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ใส่ไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยก็ได้หนึ่งครึ่งฟอง โอเค เราก็ mix นะคะ mix ให้เข้ากันนะคะ เราก็ mix ให้เข้ากันนะคะ ให้ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ mix mix ค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เหมาะ สำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกหรือ ยังไงไม่รู้จะทำอะไรให้เด็กๆกินค่ะ เมนูเมนูนี้คือเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราใส่ไข่ ใส่ไปหนึ่งลูกเนี่ยค่ะ ไข่มันจะไอ้นี่ แต่ว่าโอเค นี่ก็ไม่เป็นไรนี่ค่ะ เราเราคนให้มันเข้ากันนะคะ คนคนคนให้มันเข้ากันนะคะ จนไข่ แตกกันนะคะ คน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 นะคะ คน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 ให้เข้ากัน นี่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็เสียบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ เด็กๆจะชอบกินนะคะ เมนูนี้ อืม เป็นของที่ร้าน เอ่อ ที่ร้านเราทำขายนะคะ เราเรียกว่าไทย Deep Fry Thai Meat Stick นะคะ อ่า ส่วนผสมไม่มีอะไรมากนะคะ มีไข่ไก่ มีแป้งข้าวเจ้านะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว เกลือป่นนิดนึง พริกไทยดำ แล้วก็ รสดีนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะอ่ะค่ะ เราเสียบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ ว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะเราก็เอาลงไปเลยนะคะ ในหม้อทอดนะคะ หม้อทอดต้องร้อนๆนะคะนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตา นี่ค่ะโอเคนี่ค่ะ เราก็มาใส่จัดใส่จานนะคะ ถ้าเราชอบน้ำจิ้ม เราก็ใส่ลงไปนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆของเรานะคะ